ดุดันไม่เกรงใจใคร ISUZU ก้อยโปรแรงพร้อมเปิดโปรใหม่แล้ววันนี้ วันนี้มาเปิดตัว Cab S หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ใช้เงินออกรถไปเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้อะไรบ้างไปดูกัน ล้อแม็กสิบแปดซิ่งเลือกลายได้ พร้อมจัดทรงจะกี่สอดก็ได้ แต่อย่ามาสอดเซลล์นะ ฟิล์มไฮคูลเซรามิกเลือกสีได้ กระบะไลเนอร์จะเอาขอบหรือไม่มีขอบก็ได้ พร้อมท่อเดิมแลกท่อซิ่งฟรี พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆอีกมากมาย สนใจออกรถ ISUZU โทรหาก้อยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า ปรึกษาฟรี มีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านบริการส่งรถถึงหน้าบ้าน